เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Naruto duel นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับผมจะต้องเปลี่ยนภาษาในโทรศัพท์นะครับเป็นภาษาจีนนะครับตอนแรกผมโหลดตั้งนานแล้วมันโหลดไม่ได้นะครับผมต้องเปลี่ยนเป็นภาษาจีนก่อนนะครับถ้าใครอยากเล่นนะผมบอกเลยว่าเกมนี้ดังมากๆเลยแล้วก็เปิดมาวันแรกนี่คือคนเล่นล้นหลามเลยนะครับผมทำให้เซิร์ฟ bug นะครับผมจนตอนนี้ต้อง เปลี่ยนโทรศัพท์นะครับผมเปลี่ยนภาษาโทรศัพท์ให้เป็นภาษาจีนนะครับผมทั้งหมดเลยนะโดยที่แอปต่างๆก็ต้องเป็นจีนนะครับผมคือในระบบโทรศัพท์ก็คือต้องเป็นภาษาจีนเท่านั้นนะครับผมถึงจะโหลดเกมนี้แล้วก็สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปโหลดกันเลยนะครับวิธีการโหลดก็คือการเข้ามาที่เม้นปักหมุดของคลิปนี้นะครับผมแล้วก็กดลิงก์มาเลยนะครับจะเจอตรงนี้นะ ตรงนี้จะขึ้นว่าดาวน์โหลดนะครับผมให้เรากดโหลดไปได้เลยนะครับ กดโหลดทีนึงนะครับผมนี่เขาก็จะโหลดมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จนะครับเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็ติดตั้งได้เลยเดี๋ยวไปเจอกันในแอปนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับให้เรามากด booster ข้างล่างตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดไปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ จากเซิร์ฟไทยเป็นเซิร์ฟจีนนั่นเองนะครับผมจะได้ลื่นๆเลยนะครับผมเปิด booster ไปเลยนะ โอเคก็ สามารถเข้าเกมได้แล้วนะครับผมก็นี่นะเกมอยู่หน้านี้เลยนะครับคือแบบ คนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวิธีการล็อกอินนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะเพียงแค่นะครับกด Google นะครับหรือว่าล็อกอินด้วยอีเมลก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นการล็อกอินด้วยอีเมลนะก็คือการล็อกอินด้วยอีเมลก็คือการกรอกอีเมลแล้วก็ใส่รหัสที่เขาแจกมานั่นเองนะ ผมแนะนำให้เป็น Google นะครับง่ายๆเลยให้กดไปเลยนะครับชิวๆนะครับผม กดปุ๊บได้ปั๊บนะครับ โอเคครับเมื่อกรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เข้าเกมได้เลยนะครับแค่นี้ก็สามารถเล่นเกมได้แล้วเกมนี้เป็นเกมที่ดังมากๆเลยนะครับผม โอเคครับผมเราก็มาอยู่กันเซิร์ฟ43นะก็มีแบบโคตรหลายเซิร์ฟนะครับผมตอนนี้ไป45แล้วเมื่อตอนเที่ยงยัง43อยู่เลยนะครับผมเพราะว่าคนทะลักล้นเซิร์ฟมากตอนนี้นะครับเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ว่าคนเล่นเยอะมากทั้งคนต่างประเทศแล้วก็ ในประเทศจีนด้วยนะครับ แต่ว่าเกมนี้น่าเสียดายหน่อยนะครับผมยังไม่มีภาษาอื่นนะตอนนี้มีแค่ภาษาจีนนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับผมสำหรับการเติมเงินนะครับเขาให้เงินมาประมาณ648หยวนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม648หยวนเท่ากับประมาณ 3,000 บาทนะครับให้เติมเกมฟรีเนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมสามารถ มาเล่นได้เลยนะครับโอเคก็เปิดเกมมาเขาก็ให้เลเวล10มาเลยนะ เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคครับไปกันต่อ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือให้อัปเกรดเหรอ นารูโตะชิปุเดน แต่ว่าถ้าเปิดมาภาษาจีนแบบนี้คืออ่านยากเลยนะครับ ถ้าใครอยากแปลภาษาก็กดมาตรงสี่เหลี่ยมๆนะครับ คราวนี้ผมไปไม่เป็นเหมือนกันนะภาษาจีน <laughs> โอเค เอานี่ เจอแล้ว ตอนนี้ยังมีแค่แปลภาษาแค่นี้นะครับ ลองแปลอังกฤษดู แปลได้หรือเปล่า อ้าว ช่างมันก่อนละกันนะครับผม อ้าว มันเล่นยังไงวะเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เห็นหลายคนแนะนำเข้ามา เอ้า มีคนขอเป็นเพื่อนมาเฉย ไหนภารกิจเราไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลย ทำไมผมกดไอ้นี้ได้รัวๆเลยวะ อันนี้คืออะไรร้านค้าหรอ ค่อนข้างที่จะอ่านยากนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเค ไปดูที่ตัวละครก่อนนะครับ มีแทบทุกตัวใน อุ้ย มีโหมดเซียนด้วยนะครับ มีแทบทุกตัวในแบบในเรื่องนารูโตะเลยนะครับ ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย มีภาคลูกหรือเปล่า หรือว่ามีแค่นารูโตะอย่างเดียว ภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่อันนี้ซาสึเกะร่างแบบนี้ โอเค น่าจะมีแค่ชิบูเดนนะครับผมยังไม่มีภาคลูกนะ ตรงนี้สีทองโหเซรามกนะครับผม แล้วก็ ซาสึเกะ โอเค อันนี้คือการอัญเชิญแน่นอน สามารถอัญเชิญได้หรือเปล่า เปิดคัมภีร์มาครับ เป็นคัมภีร์แบบ ลายวาดภาพวาดอะไรแบบนี้นะครับ คัตซีนสวย เปิดออกมาเป็น อุ้ย การ์ดม่วงครับ ได้เป็นซากุระครับผม โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับ ผมจะไปเล่นยังไงวะเนี่ย ผมอยากเล่นละ นี่คืออะไร เหมือนจะเป็นที่แรกของรางวัลอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้คือคาถาเซียนเหรอ จุดไฟ ลองอัปเกรดไปดิ ลองอัปเกรดหน่อยครับ อันนี้คือเราอัปเกรดได้รัวๆเลยเนี่ย อ๋อโอเคมันมีถุงอะไรสักอย่างนี่แหละ มันน่าจะแจกมาให้นะครับ มันจะเป็นกิจกรรมนะ โอเคครับ เหมือนผมจะทำการรับของมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะผมจะลองมาเปิดแพ็ค10กันดู เพราะว่าเหมือนเขาจะให้ ต้องมีตัวละครครบถึง10ก่อนนะถึงจะเล่นได้นะเดี๋ยวลองกดเปิดปั๊บ โอ้มีสีทองมาใบหนึ่งครับผมได้มาเป็น ชื่ออะไรนะตัวนี้จำไม่ได้ครับผม โอ้ที่เหลือเป็นการ์ดเขียวการ์ดฟ้ากันหมดเลยครับ โอ้โห เกลือ ช็อตนี้อ่ะผมสุ่มอีกรอบ อ๋ออันนี้ก็เกลือครับผมโอเค โอ้มีการ์ด ทองค่อนข้างหลายใบนะแต่ว่าเราได้ตัวที่มันแบบไม่ค่อยดีมา อุ้ย อันนี้ซื้อได้อันนี้คืออะไรอ่ะ500มันคุ้มไหมเนี่ย โอเคเราสามารถจัดทีมได้แล้วมั้ง จัดทีมแล้วไปเล่นได้ไหม โอเคครับเหมือนผมจะข้ามขั้นตอนการสอนไปเลยนะทำให้ผมแบบว่างงๆกับเกมนิดหน่อยนะผมนะก็คือแนะนำว่าอย่าข้ามขั้นตอนการสอนนะอันนี้ผมก็ได้ไปแปลภาษามาเขาบอกว่าให้ไปเพิ่มค่าพลังของทีมก่อนเพราะว่าค่าพลังมันน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับศัตรูนะครับผมก็เลยต้องไป ไอ้นี่มานะครับผมเดี๋ยวผมบังคับตัวไหนวะเนี่ย บังคับซากุระเหรอ โอเค คาถาน้ำเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคผมบังคับซากุระอยู่นะครับ ก็งงๆตัวอยู่นะเพราะว่า มันสู้ทีเดียว3ตัว ปับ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  ราเมงเด้ง อ๋อโอเค นี่ครับทำให้ตาย แบบงงมากอะ ช็อตนี้ มันสามารถเปลี่ยนตัวได้หรือเปล่าสามารถเปลี่ยนตัวได้ด้วยนะครับ เราเล่นเป็นกระสุนวงจักรดีกว่า ปักปักปัก นี่ครับพระเอกมาแล้ว โอ้ ตัวนี้เก่งนะ ตัวนี้เก่งนะครับเนี่ยอันนี้คือผมบังคับตัวนี้อยู่ครับ ปังเว้ย ซาสึเกะโหดกันไปแล้ว เอาตัวผมไปไหนนี่ นี่ไง โอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมแนะนำอย่าข้ามขั้นตอนนะถ้าใครยังเล่นไม่เป็นนะครับก็มันดีตรงที่มันมีให้แบบให้ข้ามมานะครับผมสำหรับคนเล่นเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเล่นใหม่เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับแนะนำให้เขาสอนก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาเล่นกันเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าใครเอาภาษาจีนไม่ออกก็ใช้แปลภาษาเอาเลยนะครับผมบ๊ายบาย
เป็นในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ที่ได้ทุกอย่างเธอบอกให้ฉันรู้ออกจากเธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.